ครับแอดมินก็จะไปเดินทางไปหาเมลูนะครับ อยากไปถามว่าวัดของพระอาจารย์นะครับเพิ่นอยู่วัดไหนนะครับ เพราะว่าแอดมินก็อยากไปหาพระอาจารย์ไปกราบท่านนะครับ เพราะว่ามีบางคนนะครับเพิ่นอยากเพิ่นอยากไปร่วมทำบุญสร้างซุ้มประตูโค้งนะครับ แอดมินก็ยังบ่ฮู้นะครับ ยังบ่เคยไปของวัดพระอาจารย์นะครับมื้อนี้ก็ จะไปถามไม่รู้ว่าพระอาจารย์เพิ่นอยู่ วัดใดอยู่บ้านใดจังซี่แม่นเนาะครับเนาะแต่หูจักข่าวๆคืออยู่อำเภอคำม่วงนี่นะครับ ก็มีมีคนอยากร่วมทำบุญนะครับสร้างประตูโค้งให้กับพระอาจารย์ นี่ก็อยากไปถามเพื่อความแน่ชัดนะครับ ว่าเพิ่นอยู่จุดใดนะครับ เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นก็ให้ไม่รู้มาสองตัวแข็งๆนะครับ แปดเจ็ดสองตัวเท่านั้นนะครับ ตัวเลขโชคลาภนะครับ
อ๋อเป็นวัดป่าเก่าอยู่ในบ้านโนนค้อนะครับเนาะ
มันเคยให้หลายงวดบ่คุณยาย
มาให้งวดเดียว
อ๋อเพิ่งจะให้งวดเดียว
มันจะให้งวดเดียวเพึ่
งวดงวด
อืม
งมา
ครับ
เพึ่งมาอยู่
อ๋อ
เพราะมันเพิ่งมาอยู่
ให้งวดเดียว
โอ้เพิ่นเพิ่งมาอยู่นะครับเนาะ
ครับ
อืม อ่าที่นี่เพิ่นให้ตัวเดียวแปดจิต
ให้แปดเจ็ดตัวเดียว
โอ
ตั้วเดียวเลย
โอ
เพิ่นให้ตัวเดียวค้อรอมาเลยแปดเจ็ด
แปดจิต
ตัวเดียวแคนแคน
เออยายก็เลยจัดเลยบัดนี้
ยายก็เลยเงินผุดซื้อวดแต่ซื้อหาหาซื้อแปด
เออ ซื้ออย่างอื่นหมดแล้ว
ซื้อทั้งนี้หมดแล้วมันก็เลยบ่ได้หลาย
ว่าง่ายๆ เออบัดเดียวได้หน่อยก็เลยเออนาเตีย
เศร้าหุ่นเศร้า
<laughs>
ซ้ำนั่นเลย
อืม
แต่ว่าใกล้มือนี่ อันย่ายฝันมันก็อยากเข่าอยู่เด้เด็ก
อ๋อ
แม่นบ่
อืม
อืม
ใกล้มืออันนี้ฝันว่าออกหาหาค่ะมือเลขสิออกเด้นี่ฝัน
ครับ
ครับ
โอ้คุณยายฝันแม่นนี่ต้องฝันใกล้ๆมือหวยจะออกเนาะ
จ้า ใกล้มือว่าสิออก
อืม
ว่า แปดเกตนี่แปดหกใกล้ๆกันเนาะขึ้นแต้มเดียว
ครับแม่นแม่นครับ
ครับ
ห้าห้าก็ไปออกห้าหก
ซื้อ
เออแต้มเดียวเนาะ
อุ้ยเสียดาย
ซื้อ
คุณแม่เนาะ
แต้มเดียว
ลงแต้มเดียวซื้อขึ้นแต้มเดียว
อืมเสียดายว่าสัน
อืม
อืม
ก็ถือว่าใกล้เคียงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ไก่เคียง
ห้าห้าออกห้าหกแปดหกออกแปดเจ็ดเนาะ
อืม ไก่ไก่ขึ้นแต้มอันละแต้ม
อ๋องวดนี้คุณยายเลยฝันฝันบอกครับสี่สาม
สามนี่ฟันว่าอันเขาหัวมาให้สามตัวมันจะตัวใหญ่ๆก็เลยตีให้เพิ่นสี่สาม
โอ้
งัวงัวนี่เป็นงัวเถือกหรืองัวแม่ครับคุณยายครับ
ครับ
งวดเถิก
เป็นงัวเถือกเนาะ
งวดเถิก
เป็นงัวเถือก งัวสีใดครับ
สีขาว
สีขาวเนาะ
จ้ะ
ปันว่าเขาเอางัวมาให้ติ
อันนั้นเขาหัวมาให้
โอ้งัวสีโต
แต่ว่าอันยายถามในมุเจ้าเฮ็ดหนังสือยายไปหนังสือมันบ่ผิดอีหยังบ่
บ่ครับบ่เป็นหยัง
บ่ครับบ่ผิด
ก็ตกใจเว้ยนะ
มันเป็นความฝันบ่เป็นหยังครับ
มันมันเป็นอันนั้นต่อคุณยาย
ถ้าเฮาบอกไปบ่ถูกก็สิบ่ว่า
บ่เป็นหยังครับบ่
บ่เป็นหยัง
อีหยัง
เป็นหยังอัน
ครับเป็น
บ่
นี้มันเป็น
แนวทาง
มันเป็นแนวทางนะครับเขาบอกความฝันสู่กันฟังบ่เป็นหยัง
อีแม่อีแม่ย่านมันบ่เนี่ย
ให้ขยันพูดกันแล้ว
ดอก
ไปโหลแห้งสิได้บุญนะครับแบ่งปันโชคลาภแห้งสิได้บุญหลาย
แฮงสิได้บุญ ได้บุญกันเรียกเขาได้เงินพร้อมเด้อคุณแม่เด้อ
เอา
เอฟ ซี คนสิปั่นใส่พร้อม
อาจารย์มันเข่าแม่กะไข่เนาะเอาใกล้ๆมือมาหายายเด้อ
ผู้จังหนึ่งเพิ่นได้บ้านได้รถย้อน
ครับ
อ๋อ
มัน
ขอขอถามเลยค่ะคุณแม่
เข้าฝัน
อันผู้ที่ว่าเพิ่นเอางัวมาให้นี่เพิ่นเป็นแม่หญิงหรือว่าผู้ชายคะ
ผู้ชายผู้ชาย
ใช่
ผู้ชาย
อืม
ก็อันก็มีผู้หนึ่งมาเขียนอูลูกอยู่เฮือนอีกซ้ำก็อุ้มลูกเขาอีกเขาว่าจะเฝ้าอุ้มไว้หลายบ่ทันตื่นเพิ่นว่า
อืม
อืม
แล้วตีสี่หนึ่งว่ะ
ครับ
อ๋
ให้เพิ่นวาดนี่
ครับ
อเล็กหน่อยเป็นหนึ่ง
สี่ สี่หนึ่งสี่สามเท่านั้นเมื่อ
ครับ
สี่หนึ่งกับสี่สาม
คืนก็ว่าได้ฝันยัง
อืม
ว่าท่านน่ะฝันเลยเมื่อคืน
ขอโทษครับคุณแม่ผมขอถามอีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณแม่ได้จากปีแล้วครับตอนนี้
หกสิบแปด
หกสิบแปด
จ้ะ
ไม่เกียบถือน้องหันเนาะ
อ๋อ
หกสิบแปด
เกียบเป็นเกียรติเนาะ
หกสิบแปดปี
เออ
คุณแม่เป็น
แล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะครับ
หกสิบแปด หาหนึ่ง
บ้านเลขที่หาหนึ่งนะครับเด้อคุณแม่เพิ่นก็อายุหกสิบแปดปี
หาหนึ่ง หกสิบแปดปีแล้ว
บ้านเลขที่เพิ่นก็ห้าสิบเอ็ดนะครับหรือว่าหาหนึ่ง ตัวเลขที่เพิ่นฝันเออแนวทางที่เพิ่นฝันนี่เพิ่นฝันว่ามีมีผู้ชายออกมาไปเพิ่นสี่โต
อืม สาม
ตัวสามโต
หมายเมื่อวานคือสาวมื้อนี้คือสีไว้
อ่า
เออ
แท้เนาะแม่
เออ
เออมาให้สามโตเพิ่นก็เลยตีเป็นสี่สาม
เออ
นะครับแต่ว่าผู้ชายนี่ก็ระวังนะพี่น้องเด้ออาจจะเป็นหกก็ได้เป็นห้าก็ได้นะครับผู้ชาย
เนี่ย
นะครับ
แม่ตีให้แล้วเมื่อวานนี้เนาะ
ตีให้แล้ว
แม่ตีเป็นตัวใดก่อนครับย้ำกันนะครับ
ตีสี่สาม
แม่เพิ่นตีสี่สามเลยครับเด้อ
สาม
แม่เพิ่นตีสี่สามพี่น้องที่ตีเป็นตัวใดก็
เป็นหยัง เป็นหยังคือคือ
เรามี
นี่ครับพี่น้องครับ
จังหวัดสี่สามคุณแม่
เอ้า งัวก็เป็นสีเนาะงัวก็สามตัวเนาะ
โอ้
เราดังๆจังหน่อยแน่แม่หลง
โอ้โอ้ง่วงง่วงนี่ตีเป็นสี่บ่ครับ
เนาะ ตีเป็นสี
อ๋อผมก็บ่ฮู้จักเนาะเพราะเที่ยงบ่ฮู้จักครับท่านผู้ชมเพิ่งฮู้จักจากคุณยายคุณแม่นี่นะว่าง่วงเพิ่นตีเป็นสี่ครับกล่าวมาให้สามตัวก็คือสามเนาะ
่ บ่ ก็คือสาม
ก็ตีตรงๆครับเป็นสี่สามครับท่านผู้ชม
สี่สามสี่สามกับสี่หนึ่ง
อืม สี่หนึ่งนั่นที่ว่ามีเล็กหน่อยผูกวัวเล็กหน่อยนั่นบ่ครับ
จ้า จ้า
อืม
ยายกับยานโควิดอยู่เลย
เอาป้องกันไว้ป้องกันไว้
ย่านคุณยาย ต่างคนต่างย่านกันเนาะจังซี่ล่ะ
ย่านกันอยู่เด้
เอาไปเอามาเก็บไข่ได้ป่วยแล้วจะไปเยี่ยมกันบ่ได้
แม่นตัว
อืม
คนฮักกันบ่ให้อยู่ใกล้กันเพิ่นว่า
ยายเอง ยายยังมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานความดันมีหมดทุก
อ๋อ
อ๋อครับครับ
อย่าง
รักษาสุขภาพเด้อ
อืม
ครับ
คุณยายเด้อ
ไขมันนู่นนี่
อืม
อ๋อ
ทั้งสามอย่างเลย
นะครับ เพิ่น
เป็นนะ
เพิ่นบ่ได้เป็นหยังดอกผู้บ้านเปิงบ้านคุณบ่ผู้บ่ทำเพิ่นดูแลปกป้อง
คุณยายเพิ่นมีมีคนถามว่าพระอาจารย์ที่ให้เด็กคุณยายแปดเจ็ดนั่นเพิ่นอยู่วัดหยังก่อครับ
วัดมันน้องกอดแต่ว่ายายบ่ฮู้
วัดบ้านโนนค้อเพิ่นบ่มีชื่อวัดบ่ครับ
บ่บ่ได้ถามน้อง
รู้จักแต่ว่าเป็นวัดป่า
อยู่ทางอันหน้าน้องชายน่ะล่ะน้องชายก็อยู่
ครับ น้องอายุบ้านนั่นบ่ครับบ้านโนนค้อ
เออเขาเขาของนอนอยู่ทงนาอยู่เขี้ยมวัดนั่นล่ะ
โอ้เพิ่นอยู่ติดวัดเลยบ่
อยู่เคียมวัดเขาก็ไปวัดซุมื้อ
ครับครับโอ้เดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรเพราะว่าผมอยากไปอยู่นะกาจากเพิ่นอยากไปร่วมทำบุญนำจังซี่แหมอยากไปซอยสั่งซุ้มประตูโค้งอิหยังไหมครับผมก็อยากเดินทางไปอยู่ครับ
อืม เบอร์โทรกะ
อ่าคุณแม่คันจังใดขอเบอร์โทรเพิ่นได้บ่ครับ
ถามเขาซะก่อนเด้อ
ครับ
อันอันอันนี้คือบ่หมู่ผมบ่ออกไปทางนอกหรอกครับ คือผมผมสิจดไว้ก็สิโทรไปสอบถามว่าพอสิไปหาได้บ่จังซี่นะ
อืม
จังว่าสิได้ถามกันโดยตรงนะครับ แต่ว่าคุณแม่บ่ต้องบอกออกหรอกครับ
อืม อืม
เดี๋ยวหมู่ผมสิขอจดเอาเด้อครับเด้อ
จ้ะ
อ่าครับผมก็สิได้เฮ็ดบุญร่วมกันเนาะมีหยังดอกคุณแม่ครับ
บอกครับ เพิ่นอยากไปเฮ็ดบุญนำแหมคุณแม่
เพิ่นอยากอัน เอออยากไปอัน
เพิ่นอยากไปเฮ็ดบุญนำอยากไปสร้าง
เป็นไปสร้างให้เป็นเจ้าภาพนำกันสินะเพิ่นเว้านั่น
ซุ้มประตูหยังเห็นคุณแม่เว้านะเพิ่นก็อยากมาร่วมจังซี่แหมครับ
แม่นแม่นเขาเจ้าอยากทำบุญ
เออ
อยากร่วมทำบุญนำใช่ไหมครับ
เพิ่นสิเฮ็ดประตูโค้ง
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้สิสร้างประตูโค้ง
เพิ่นจะสร้างประตูโค้งบ่ครับ
ที่สร้าง
เดี๋ยวนี้อ่า
แฟนคลับกับเธอเขาอยากเฮ็ดนำเฮาก็มีช่องทางที่จะให้เป็นสะพานบุญให้เขาคือเฮาเป็นแอดมินนะแม่ค่ะเป็นผู้ถ่ายทอดเนาะ
สร้างประตูโค้ง จ้ะ จ้ะ
ให้ท่านผู้ชมได้เขามาชมเธอเขาอยากเฮ็ดบุญค่ะ เฮาเพิ่นก็สิได้ร่วมบุญนำ
อืม
หันนะ
เบอร์โทรก็มีอยู่แล้วหักหังน้องเพิ่นบ่ฮู้ฮู้จักแต่หังอันเมียเพิ่น
ครับ อ๋อของแฟนเพิ่นก็ได้ครับขอให้
หังน้อง
ตามไปถึงวัดเพิ่นจังซี่แหมครับนี่ผมก็อยากไป
บ่
เออ
บ่ได้ไปรบกวนเพิ่นดอกสิไปแข่งเที่ยวสิไปวัดจังซั่นนะอยากรู้จักเพราะ
กราบ ครับ ครับ
อืม
ว่าทางไปวัดไปจังไดจังซี่นะครับ
ก็ได้ไปเฮ็ดบุญคือเก่านี่ล่ะเฮานั่น
ให้ ให้ถามเขาซะก่อนเด้อ
แม่น
ครับ
ครับครับ
ให้เขาบอกชื่อวัดนี่นะ
เออให้คุณแม่ถามเพิ่นก็ได้ก็มาบอกผมว่าเพิ่นซื้อวัดหยังอยู่บ้านหยังใช่ไหมผมก็จะไปตามถูก
อืม
ครับ แต่ว่าผมจะเดินทางไปกราบเพิ่นอยู่หรอกครับ ปู่แต่ว่าอยู่วัดนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ให้ตัวเลขโชคลาภมาเนาะงวดที่แล้วเนาะครับเนาะ
จ้ะ
ให้
เพิ่นให้แคนๆสองตัวแปดเจ็ดเลย
แปด
ให้แปดเจ็ดตัวเดียวแคนแคน
ตัวเดียวเด้อ
ครับ
โอ
แม่น้
บ่แม่นธรรมดาเลยครับให้
เพราะ
งวดนี้ก็อยาก
ตัวเดียวโคโลเลยท่าน
เขา
ผู้ใดเขามา
ผู้ชม
ก็ให้งวดเดียว
ติดตามรับชมก็เธอเขามีโชคลาภเขาก็สิได้ซอยร่วม
อืม
แม่น
สร้างเฮ็ดประตูนำนั่นแหม่ค่ะแม่
เออ
อืม
ความหมายเป็นจังซั่นคืออยากร่วมบุญได้เดี๋ยวนี้เฮาก็บอกบุญ
อืม แต่โทรศัพท์ยายก็บ่มีเงินก็เลยบ่ได้โทรไป
โอ
อืม้
ครับ
ก็เดี๋ยวจังใดให้แอดมินก็สิติดต่อ
ก็
อืม
ให้ท่านผู้ชมได้รับชมได้ฟังอีกเนาะแม่เนาะ
ติดต่อจังไดก็จะเดินทางไปวัดหา
หา
หลวงหลวงปู่บ่
หลวงปู่ล่ะ
คือว่าหลวงปู่เนาะครับเนาะบ่แม่นหลวงพี่เนาะครับเนาะ
หลวงพี่หลวงปู่
เป็นหลวงปู่ ครับ เป็นหลวงปู่นะครับ
ยายก็ยังบ่ฮู้
ครับท่านผู้ชม
ครับอ๋อคุณยายกับผมยังบ่เคยเห็นคือกันเนาะ
ยังบ่เคยเห็นคือ
ตัวเลขกับยังที่คุณ
ครับ
กัน
แม่คุณยายโหลเพิ่นบอกนะครับ ผมว่างวดนี้ตามจริง
อืม
เพิ่นกะ
กะพวกผมกะว่าจะเดินทางไปวัดเพิ่นอยู่ถ้าเพิ่นบ่อันนั้นกะเพิ่นบ่ห้ามกะจะเดินทางไปเพราะว่ากะมี
ให้มาแค่สองตัวเองครับท่านผู้ชม ชุดแรกก็จะเป็นสี่สามเนาะที่คุณยายฝันว่า มีผู้ชายเอางัวมาให้สามตัวงัว
คนอยากมาร่วมทำบุญนำจังซี่แหม
แต่ว่าอัน
ครับ
สามตัวก็คือตีเป็นสามได้เป็น
น้องชายก็นอนอยู่สวนยางนอนอยู่สวน
สี่สาม แต่อีกสี่หนึ่งนั่นก็คือ
สวนอิหยังเพิ่นก็หมากอิหยังก็ฮึ
คุณยายฝันว่ามีคนมาผูก
ปาล์ม
บักปาม
ปูให้เล็กน้อยนอน
อ่ะสวนปาล์มหรือสวน
บ่แม่นบักปาม
คุณยาย
ยาง
หมากมักอิหยังล่ะ
ได้ตีเป็นสี่หนึ่งครับผม
มันสิเป็น
เป็นหมากผลไม้บ่ครับ
อยู่ไส
ต้นคืออันต้นมะพร้าวมันหมากอิหยังก็ล่ะคือเป็นน้ำนั่นแหมหมาก
โอกาสได้ สมดังใจที่ท่านผู้ชม คิดไว้อยู่เนาะครับเนาะ
โอ้
อิหยัง
แต่ว่าถูกอก
ปาล์มปาล์มครับ
บักปามบ่
ถูกใจ
ครับ
ผู้ทุกคนบ่นั้นเขาเรื่องกับบอกไปได้เนาะ
เพิ่นปลูกปาล์มบ่ครับ
ก็ขอให้ทุกท่าน
ก็คือต้นบักพร้าวหั่นล่ะ
คนครับ
น่ะเออที่ต้น
มีหมาก
โปรดใช้
ของข้าวนี่ล่ะ
ต้นปาล์มหั่นใน
ครับ
วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
สวนปาล์มมันแม่
ก็มีปลาอย่างน้ำก็มีอันนี้น้ำอยู่เพิ่นนอนอยู่หน้าประจำดอกน้องอ่ะเพิ่นก็
กับบอกเป็นประจำนะครับ คำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยให้เบิ่งอยังมีสติ
ค่ะ
ใกล้ๆวัดเพิ่นหั่นล่ะ
เด้อครับให้ดูอย่างมี
ครับ
วัดอยู่ทาง
สติ
ยุคแสดงว่า
หน้าเพิ่นนั่นล่ะ
มากะเพื่อเป็นแนว
ลูกเขยกับลูกสาวนี่
เพื่อเป็นแนวทาง
น่าจะติดวัดเพิ่น
มันจะเข้ามาตรงๆกับเป็นไปได้
ลูก น้อง
ค่ะ
ครับผมหรือว่าจะ
ชาย
โอ้
หลุด
น้อง
น้องไส้บ่ครับ
กาอยู่
ชาย
เนาะ
อ๋อน้องไส้กับ
มีอ้ายก็อยู่ฝุ่นน้องก็อยู่ฝุ่น
จากงวดก่อนนี่ก็ถือว่าเกือบเข่าครับ
ครับ
ในวัดนั้น
เกือบเข่า
แต่อ้ายบ่มีเมียดอก
คุณยายฝัน เกือบ
ค่ะ
หวยออกครับเป็นว่าได้หาหาครับ
สำหรับคุณยายฝันน่ะคุณยายฝันว่าได้งัว
หกครับ ข้างล่างข้างบนเนาะ
อัน
สามตัว
แต่ว่าทั้งนี้ท่านได้กินกับกล่าวสมุดปากกามาจดไว้ครับ
ต้องโทรไปหาเล่าซุมื้อดานยามมื้อแลงโทรไปซุ
ครับ
อืม
มื้อ
ก็จะขอ
ครับ
ค่ะ
ฝาก กดไลค์กด
เมื่อว่าสิ
อ๋อครับ
แชร์
เลขออกแฮงโทรรู้
กดติดตาม
แม่นบ่
ในช่องนี้เด้อครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้
โทร
โอ้กะ
คนทำคลิปเนาะ
หา
ใกล้สิเลขออกนี่เฮากะ
ก็ต้องก็จะขอปิดคลิปไปจะเพียงเท่านี้ครับผมว่าฝนก็มาแล้วครับ
มีโอกาส สิได้ตามอยู่ตัวสัน
ก็เลย
อัน
เนาะ
ท่านผู้ชมลากาขอผู้ชม
เบอร์โทรเพิ่นสิเอาอยู่บ่
มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ
เอาแล้วเนาะ
กะเอากะไปโทรถามเพิ่นก่อนเพิ่นอนุญาตให้ไปบ่ใช่ไหมถ้าเพิ่นอนุญาตให้ไปก็อยาก
กินเงิน ต้องให้ได้
เออกะสิโทรถามเบิ่งว่าเพิ่นสิ
ไปใช่ไหม กะอยากได้ร่วม
กะ
อนุญาตบ่แน่
ไปทำบุญนำใช่ไหมคุณยายคุณคุณแม่โหล
โอ้ พูนโทรศัพท์ก็อยู่ใน
ครับ
เอาอยู่
สำหรับแนวทางของแม่โหลนะครับเพิ่นก็ให้
คนก็ได้
เพิ่นก็ให้สี่สามกับสี่หนึ่งนะครับเพิ่นก็ฝันเห็นเด็กน้อยครับได้งัวสามตัวนะครับ เพิ่นก็ตีความฝันให้เป็นสี่สามของสี่หนึ่งอันนี้ยังบ่แม่นตัวเลขของพระของปู่วัดป่าที่ยังแอดมินก็ยังบ่เคยไปนะครับ ที่ว่าเพิ่นอยากสร้างประตูโค้งนะครับ แต่ว่าปู่เพิ่นให้มาสองตัวแข็งๆดีๆครับแม่โหลเพิ่นก็โชคดีถูกกับเพิ่นอยู่นะครับแปดเจ็ดสองตัวแข็งๆนะครับ สำหรับแนวทางของแม่โหลความฝันของแม่โหลนี่ครับเพิ่นให้สี่หนึ่งกับสี่สามมาเด้อครับเด้อผู้ใดชื่นชอบก็จดไว้เด้อครับเด้อเพื่อได้เป็นแนวทางในงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกสี่ครับ กะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับการลงทุนมีความเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเด้อพิจารณาดีๆเด้อก่อนลงทุนนะครับเด้อ สี่สามสี่หนึ่งนะครับนี่เป็นความฝันของเมโลนะครับอ่ะถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง บุญธรรมนำโชคกันไปเด้อครับเด้อกะบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ ความสุขความเจริญโชคดีตลอดปีและตลอดไปเด้อครับเด้อโชคโชคมันๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ